มาที่การฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจกันบ้างครับท่านผู้ชมครับเมืองหาดใหญ่ก็คือเมืองธุรกิจเมืองหนึ่งนะครับอย่างที่ตลาดกิมหยงสี่ร้อยแผงจมน้ำทั้งหมดเสียหายทั้งหมดครับแต่มีสินค้าบางอย่างที่ยังพอนำมาวางขายได้ขายในราคาถูกขาดทุนก็ต้องขายนะครับเพื่อให้มีทุนไปต่อชีวิตติดตามสถานการณ์ที่นั่นกับคุณอัฟนันครับ
คุณเจษฎาครับตราบใดที่ยังไม่สามารถเปิดร้านเปิดบริเวณด้านในของตลาดกิมหยงได้นะครับก็เป็นเรื่องยากที่จะฟื้นคืนชีวิตของแม่ค้าที่นี่นะครับแต่ว่าวันนี้อย่างน้อยๆนะครับก็ได้เห็นพลังของผู้คนจำนวนมากนะครับแห่เดินทางกันที่ตลาดกิมหยงนะครับเพื่อซื้อของในราคาถูกและส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ค้าที่นี่สามารถเดินต่อไปได้ครับ เสียงดังชัดเจนบอกราคาชัดนะครับนี่เป็นเสียงที่เรามักจะได้ยินเมื่อเดินได้ในตลาดกิมหยงในช่วงปกติก่อนจะถูกน้ำท่วมครับ พวกเขาพยายามทำให้บรรยากาศเดิมๆกลับมาอีกครั้ง แม้ว่าความเสียหายด้านในตลาดในเวลานี้ยังไม่สามารถประเมินได้ สินค้าที่นำมาขายเป็นสินค้าที่รอดจากน้ำท่วมครับเจ้าของร้านต้องระบายออกให้หมด ขายในราคาทุนอย่างน้อยๆเธอจะได้สร้างทุนต่อชีวิตให้กับพนักงานอีกกว่าสิบชีวิตที่เธอต้องรับผิดชอบด้วย
ของที่มาขายคือของที่อยู่สต็อกข้างบนที่ว่าเราขนทันแต่มาขายในราคาขาดทุนแต่ถ้าเราเก็บไว้เกินสามเดือนหรือยังไงมันจะหมิ่นหืนเราก็ต้องรีบปล่อยปล่อยขาดทุนก็ต้องปล่อยเพราะว่าพวกเด็กๆเราก็รับชอบรับผิดชอบชีวิตเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็คือเราก็ต้องจ่ายค่าจ้างเขาอยู่
ต้องจ่ายเขาค่ะพวกเขากินอะไรอะน้องถ้าไม่จ่ายค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแต่ว่าทุกคนก็ก็เต็มที่ช่วย
เต็มที่เต็มที่น้องๆเขาเต็มที่หมดเลยใช่เพราะเขาก็เดือดร้อนเขาเช่าหอใช่ไหมเช่าบ้านอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเขาสักครึ่งอะไรอย่างงี้ก็เท่าที่กำลังเรามีเราช่วยได้หมดเลยประมาณนี้ค่ะ
ผ้าถุงเปียกน้ำเปื้อนโคลนครับถูกนำมาขายในราคาสามถุงร้อยบาทแม่ค้าบอกว่าถูกกว่าราคาปกติครับที่เคยขายถุงละหนึ่งร้อยบาท หน้าร้านมีกระมังใส่น้ำครับให้ลูกค้าล้างมือที่เปื้อนโคลนจากการเลือกสินค้าภายในร้านนี่คือสิ่งที่ผู้ค้าในตลาดกิมหยงอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
ตัดถุงออกข้างในมีถุงอีกชั้นหนึ่งลูก
คุณจะได้เห็นว่ามันยังใช้ได้นะมันยังกินได้
ดีอยู่ค่ะ
สินค้าบางชนิดมีน้ำขังในถุงบรรจุภัณฑ์ครับแต่ว่ายังไม่ซึมเข้าซองแม่ค้าจะใช้วิธีตัดมุมแล้วเทน้ำออกก่อนจะเช็ดทำความสะอาดแล้วนำมาวางขายครับ เจ้าของร้านบอกว่าแม้จะเป็นเรื่องยากที่จะฟื้นร้านให้กลับมาเป็นปกติได้แต่เธอต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาก็สามารถผ่านมาได้ครับ
ก็คือหนูก็เลยรับรองว่าคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆเลยข้อนี้จริงๆนะ เขาก็ ที่ว่ามาแจกได้ข้าวของเขาก็มาแจกแล้วก็มาช่วยซื้อเรารู้ทั้งรู้ว่าแต่ละคนเขาก็ทรัพย์สินไม่พอแต่ละคนเขาก็บอกว่าที่บ้านเขาก็จมเยอะแต่ว่าเขาสงสารแม่ค้าก็เลยออกมาช่วยกันซื้อเอ่ออย่างน้อยก็ให้พวกหนูได้มีทุนไปซื้อของอีกสักนิดนึงอืม
คนบอกว่าคนหาดใหญ่นี่สู้มากเลยนะ
สู้ค่ะ สู้
ความหนาแน่นของผู้คนที่เดินทางมาที่ตลาดแห่งนี้นะครับ หน้าตลาดกิมยงก็ทำให้บางช่วงรถติดสะสมด้วยนะครับไม่ใช่เพราะแค่ต้องการซื้อสินค้าราคาถูกแต่หลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับเพียงแค่ต้องการอุดหนุนสินค้าส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้
อยากจะมาช่วยด้วยเพราะว่ามา มาช่วยตั้งแต่วันแรกก็พาข้าวพาเรือมาช่วยด้วยแต่ว่าไปช่วยที่คอหงมากกว่าเพราะด้านนี้ มันเข้ายากน้ำเชี่ยวตั้งแต่วันแรกวันที่สองวันที่สามเลย ก็มาช่วยอยู่
อะไรทำให้เราตัดสินใจมาซื้อของที่กิมหยงวัน
แบบบางทีดูข่าวแล้วก็แม่ค้านี่คือน้ำน้ำตาไหล
ใช่
นี่ที่ซื้อไปก็ไม่ได้เอาไป
สง สงสารแม่ค้าเพราะเขาบอกว่าเขาขายโละเอาทุนแบบเผื่อจะจะได้เอาไปต่อยอดต่อในอนาคตวันนี้ครับเขาก็เสียหายเยอะเหมือนกัน
ใช่
มหาอุทกภัยที่หาดใหญ่ที่ผ่านมาซ้ำเติมชีวิตแม่ค้าในตลาดกิมหยงนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกำลังทำให้ผู้ค้าบางส่วนอยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อหรือพอแค่นี้ครับผมมีโอกาสได้คุยกับแม่ค้าคนหนึ่งไปติดตามครับ เรากำลังจะเดินไปดูร้านค้าของแม่ค้าที่อยู่ด้านในนะครับว่า
โอเคโอเค โอเคโอเค เอาเข้ามาค่ะเนี่ยเราจะอยู่ล็อกกันตรงนี้เลย
เป็นยังไงครับนี่คือสภาพที่เรากำลังจะเดินเข้าไป
อันนี้อันนี้คือกล้องวงจรปิดของเจ้าของร้านตลาดเจ้าของตลาดก็จะติดไว้นะอันนี้คือเขาตรวจความปลอดภัยเนี่ย
ครับ ได้ครับ
อันนี้คือล็อกร้านพี่เนี่ยร้านโรสขายชุดอาเซียนชุดโบฮีเมียน แล้วก็จะเป็นล็อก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 เป็นลำดับไปแต่ของพี่ยังจะอยู่ในที่สุด
ครับ
จะอยู่ในสุดเนี่ยตรงนี้คือความเสียหายที่บอกนี่แหละ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องล็อกไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ต้องล็อกไว้ก่อนกลัวเพราะว่าเมื่อวานซื้อเอาผ้าออกไปถุงใหญ่นะไม่ทันได้ขายหายหมดทั้งถุงเลยอ่ะ
ครับ
คือตอนนี้มิจฉาชีพก็เยอะมาก
อืม
ไฟในร้านยังคงไม่ได้เปิดนะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ
นี่คือสภาพในร้านทั้งหมดเลย
ใช่ นี่ของยังรื้อออกไม่หมดเลยเพราะมันยังมีเยอะจริงๆ
ก็คือของที่ขายอยู่ด้านนอกก็เอามาจาก
จะเป็น ออกตรงนี้แหละเนี่ยเราพยายามโละไปตรงนี้ให้หมดจนกระทั่งว่าเจ้าของตลาดเขาจะ
ข้างในร้านนี้เลยใช่ไหมครับ
เอ่อออกคำสั่งว่าให้เราขนย้ายออกเพื่อเขาจะล้างตลาดใช่ไหมนะ
ครับ
เราก็ได้เตรียมขนย้ายกัน
แต่ว่าตอนนี้เราก็คือทยอยเอาของที่อยู่ด้านในเอาไปออกขายบ้าง
ใช่ใช่ก็เนี่ยต้องทำเวลาอ่าต้องรีบทำเวลาคือถูกถูกอะไรก็คือต้องโละต้องปล่อยอย่างเดียวเพราะเราไม่มีน้ำจะล้าง น้ำประปายังไม่ไหลคือไหลก็ไม่แรงถึงไหลจริงๆเราก็มีโอกาสได้ล้างอ่ะที่ตลาดจะล้างยังไงใช่ไหมนะ
ครับ ครับ
ขายไม่ได้
วางแผนยังไงบ้างครับหลังจากนี้ กับของที่เสียหายถ้าขายไม่หมดจะทำยังไงครับ
ขายไม่หมดก็คือต้องทิ้งอย่างเดียวเลยเพราะจะไปซักเป็นไปไม่ได้เลยแล้วยิ่งไว้มันก็ยิ่งแห้งช่วงนี้มันก็ไม่มีผลแล้วนะ
ครับ
ก็ต้องทิ้งอย่างเดียว นั่นแหละ
ธุรกิจของเราหลังจากนี้การฟื้นตัวของเราจะเป็นยังไงต่อ
เอาเอาตรงๆเลยนะก่อนหน้าก่อนหน้าจะน้ำที่จะเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้ว
ครับ
มันก็เหมือนเราจะไปต่อไม่ได้มันด้วยพิษของเศรษฐกิจเนาะ
ครับ
คนที่มีเงินคนที่มีกำลังซื้อ
ครับ
จากจากช่วงก่อนจากช่วงก่อน เรามานั่งเล่นๆนี้คือวันหนึ่งเงินหมื่นหาได้สองสามวันเราหาได้เงินหมื่น
ครับ อืม
แต่ปัจจุบันนี้มานั่งบางวันไม่ประเดิมสักตัวก็มี
ครับ
แย่มากๆการตลาดแย่มากและหลังจากนี้คือแบบ สภาพจิตใจเราไม่ดีตั้งแต่เริ่มเริ่มมาแล้วแล้วยิ่งมาเจออย่างนี้ สุดเลยนะ
ครับ
เราดิ่งเลยนะเจออย่างเงี้ยดิ่งเลยบอกตรงๆพี่ไม่มีแรงพี่ไม่มาเลยน้ำลดมันสองวันพี่ถึงจะเข้ามาคนอื่นเข้ามาลื้อกันเห็นไหมเขาลื้อกันหมดพี่ไม่มา คือเหมือนอยากจะทิ้งอ่ะแต่เราทิ้งไม่ได้เรายังมีภาระ
ครับ
เนาะถ้าเราไม่ติดภาระพี่ไม่เอาแล้วพี่ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วนะ
นี่คือภาพสดๆนะครับบริเวณด้านในตลาดกิมหยงครับจะเห็นว่าขยะจำนวนมากถูกนำมากองไว้ด้านหน้าร้านของแต่ละร้านครับนี่เป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ทำให้การเคลียร์พื้นที่บริเวณด้านในตลาดกิมหยงในเวลานี้เป็นไปได้ยากครับ นอกจากเรื่องของขยะยังมีเรื่องของไฟแล้วก็น้ำที่ขณะนี้ยังไม่สามารถจ่ายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ผู้ค้าส่วนหนึ่งยังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการภายในร้านซึ่งอยู่ด้านในของตลาดกิมหยงได้นะครับคุณผู้ชมครับไฟที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนะครับเพิ่งจะเกิดขึ้นได้เพียงแค่สองวันเท่านั้นครับแต่ว่าไฟที่จะใช้ซึ่งเป็นไฟหลักด้านในตลาดกิมหยงเวลานี้ยังไม่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปได้ปัญหาที่กำลังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนหาดใหญ่เวลานี้ ก็คือการจัดการขยะที่ล่าช้ากำลังส่งผลต่อมลภาวะทางกลิ่นด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีเรื่องของฝุ่นที่เกิดขึ้นหลังน้ำลดเรื่องเหล่านี้กำลังสร้างผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่หาดใหญ่ในเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันครับช่วงนี้กลับไปที่คุณวันวิสาคุณเจษฎาครับ